ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี น้องแอ๊คโชคชัยทุกคนนะครับ อ่านะตอนนี้ อ่าพอดี น้องแอ๊คนะฮะไปซื้อต้นสบายนางมานะฮะ ตอนนี้นำทีมโดยน้องแอ๊คนะครับ ในการแขวนต้นสบายนางนะครับ ทำ ทำประกันชีวิตเลยครับ
สวัสดีครับวันนี้นะครับไปได้เป็นสบายนางนะครับ จะเอามาแต่งโซนรีสอร์ทนะครับแต่ว่าเราจะต้องเอามาอนุบาลไว้ใน โรงเรือนเราก่อนนะฮะไม่ต้องตกใจนะฮะที่มันรกๆแบบนี้เป็นเรื่องปกตินะครับ ก็จะต้องมาแขวนไว้ในโรงเรือน เฮ้ยฝนตก ใครที่อยากได้ออเดอร์ได้นะครับนี่ไงขายของอยู่ ฟอร์มเต็มละ อ๋อ เห็นไหม สวยอะ เดี๋ยวเราจะใส่ปุ๋ยแล้วก็จะให้เขายาวลงมานะครับ สบายนางเนี่ย ยิ่งแขวนสูงนะครับมันก็จะยิ่งยาวนะครับมันจะใบมันจะยาวตามความสูงของโรงเรือน บ้านใครที่มีบ้านสูงหรือว่ามีต้นไม้สูงๆก็สบายนางเนี่ยไปแขวนได้นะครับทำให้ร่มเย็นขึ้นเยอะ แต่ตอนนี้ผมจะเป็นลมแล้ว ต่อไปก็ตรงนี้
วางบันไดแบบเทพ
โคตรหนักเลย อันหนึงก็จะหนักประมาณ สิบได้มั้งสิบโล โอ้ย
โอ้ยแม่นยำ แล้วต้องทำ
ซึ่งไม่ค่อยยาวนะ จริงมันต้องยาวกว่านี้เรามาเลี้ยง
ทำมาบ่อยนี่เป็นปีนะของเขานะไม่ใช่ <laughs> ไม่
ไปขโมยมา นี่ยัง เออ
อ๋อ
เห็นแหละ
ครับวันนี้ เห็นกล้วยแล้วอยากกินข้าวต้มมัดเลยนะ
วันนี้จะขายแล้วเนี่ย
ดูนะมีการเลือกข้าวของนะดูนะครับ ดูจากการเลือกแสดง ชำนาญขนาดไหนนะ
ค่อยตัด โอ้
ไม่เอามาในคอมแล้วเหรอเนี่ย
มันใหญ่
อันนี้อันนี้อันนี้ของเพลงนะอันนี้ อ่า
โอ้ย หมดแรง พอละ
กินอะไรเย็นๆท่าๆนะ
อย่างเช่น
ไม่ใช่เป๊ปซี่นะ
ชำไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยปลูกที่หลัง
นี่ใส่อะไรเนี่ย
หินภูเขาไฟจ้า
ภูเขาไฟ
ใส่ไว้ก่อน คืออะไรเนี่ยอยากรู้จริงๆเลยว่าคืออะไร พินนาคตัวไหน ทำไปก่อนพอ
ไม่ได้
ค่อยว่ากัน ขอไปพักก่อนไม่ไหวแล้ว หมดแรง